เฮ้ย ซ้อมซ้อมซ้อม
เมียมีคนเดียว
นี
ตายไป 28 ปีแล้วยังไม่เคยเห็นของใครอีกเลย
่ นี่ โอเคนะครับน้องๆตอนนี้ก็รอหมอปลามาผสมส่วนผสมก็ คำเตือนเด็กที่ต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรถามพ่อถามแม่ถามปู่ถามย่าถามตาถามยายก่อนที่จะดูคลิปนี้เพราะเป็นคลิปเต็มระบบที่สุดของที่สุดแล้วอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครถ้าจะตายก็ตายในที่ปิดเด็กที่กินน้ำกระท่อมหรือว่าต้มน้ำกระท่อมดูคลิปนี้ผมแบบยันยันจบนะไอ้พวกสถุนหมาสันดานหมาทั้งหลายไม่ต้องสวัสดีแล้วครับน้องๆวันนี้เป็นวันเกิดผมนะครับ25
ค่ะ
พฤศจิกายนนะครับผมไม่ต้องมีอะไรมากมายก็ผมคุยกับพี่น้ำฟ้าแล้วผมขอเลี้ยงไอติม
ค่ะ ของน้องๆใช่ค่ะ
ทาง เลี้ยงน้องที่
200 กว่าคน
200 กว่าคนนะ
ที่บ้านนะคะ
ก็เป็นจำนวนเงินประมาณ 5,000 กว่าบาทก็อาจจะไม่เยอะอาจจะไม่น้อยสำหรับผมผมก็ไม่ค่อยได้เยอะเดี๋ยวไปซื้อวัตถุดิบเลยที่แมคโคร
ค่ะ จะเริ่มจากที่มะพร้าวจากของแต่ละอย่างเลยค่ะ
ได้ทานเลยพี่น้ำฟ้าขอบคุณมากครับที่ถือกล้องให้ไม่ได้ติดลิขสิทธิ์อะไรนะสุดสวยอยู่แล้วพี่น้ำฟ้าเดี๋ยวหมอปลาจะทำให้กินผมบอกได้เลยคนนี้สุดอยู่แล้วดัมเบอร์วันอยู่แล้วนะครับน้องๆใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมไปติดตามนะครับ Facebook พี่น้ำฟ้าแล้วก็ Family แล้วก็ YouTube หมอปลาเอาแล้ว เดี๋ยวพอซื้อวัตถุดิบเสร็จนะครับน้องๆแล้วก็ไปทำกันเลยไม่ต้องไปซื้อแล้วมาทำเองเดี๋ยวหมอปลาเขาทำให้วันนี้มาซื้อของกับพี่น้ำฟ้าอยู่มันเป็นวันเกิดของผมนะครับแล้วก็เลยแบบมาบริจาคหน่อยมีน้อยก็ทำน้อยมีมากก็ทำมากนะนี่และตะซอย
หยิบน้ำตาลทรายมาด้วยค่ะ เอานี้ก็ได้น้ำตาลทรายมาน้องนุชน้ำตาลทรายมา2 โลตรงไหนก็ได้
เดี๋ยวซื้อวัตถุดิบเสร็จปุ๊บแล้วจะไปทำที่บ้านเลยนะพี่นะ
ที่บ้านครับที่บ้านเดี๋ยวต้องเริ่มจากการปอกมะพร้าว
ไปทำที่บ้าน โอ้โห
แกะเป็นลูกที่แบบเขาเรียกว่าสึกมะพร้าวทางเพชรเขาเรียกสึกมะพร้าว
ใช่ ก็คือเราไม่ต้องไปซื้อที่เขาสำเร็จแล้วเรามาทำเองอีกที
อ่ะไม่ค่ะไม่ถ้าอย่างนั้นจะไม่อร่อยครับ
อันนี้ต้องทำเอง
เอาเองใช่
เดี๋ยวหมอปลาโชว์ฝีมือ
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้หมอปลาไม่มาเพราะตอนนี้หมอปลารออยู่บ้าน
เอาแค่2 พอหมอปลาเราอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ
ไม่ใช่ว่าทำวันเดียวเสร็จนะผมบอกไว้ก่อนนะต้องทำวันนี้แล้วก็ข้ามไปอีกวันนะครับไม่ใช่ว่าทำง่ายๆนะบางคนบอกว่าเฮ้ยทำแป๊บเดียวไม่ใช่นะครับไอติมนะครับต้องทำ2 วันนะมันถึงจะอร่อยนะครับ
นี่ค่ะจะใช้ไส้ถั่วนี้ด้วยนะใส่ถั่วนี้ด้วย
นี่
แล้วแต่เจ้าของวันเกิด25นี้เลือกเลยวันที่ 25
ผมไม่รู้ดิปกติคนไอ้ที่อะไรนะ
เที่ยวกินใช่ไหมมีมันเชื่อมลูกชิดอย่างเงี้ยครับ
ปกติเขาชอบกินอะไรที่คนชอบกิน
ก็ได้หมดนะคนก็ได้ง่าย
มันคืออะไรถั่วแดงเหรอถั่วแดงมันใช้ปะ
ถั่วแดงใส่ไหม แล้วแต่เจ้าของวันเกิด
ผมไม่รู้มันใช้ป่ะวะ
คือมันไส้อะไส้มันนะคะ
อ๋อไส้เหรอ
ไส้มันหมายถึงเดี๋ยวขนมปังพรุ่งนี้พี่ต้องไปซื้อขนมปังมาเองช่วงที่ทำอันนี้อยู่เดี๋ยวพี่ก็ต้องไปซื้อขนมปังมาให้
อ๋อต้องมีขนมปังอีก
ก็ใส่ขนมปังหรือใส่กลวย
อ๋อ
อันนั้นก็ต้องไปซื้อมาให้ด้วย
ไม่เป็นคลิปแบบที่แบบไม่ได้ถ่ายในห้างนะครับน้องๆแล้วก็แบบผมบอกได้เลยแม่งเหนื่อยมากนะครับอ๋อนี่ไง
อ๋อ
เอาปะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เอากี่ถุงน้องนุช
ผมว่าอย่างนั้นไม่ดีกว่าเหรอ แบบ
อันนี้เหรอ
ซีดไม่ดีกว่าเหรอ
ไปควมจะ
อ๋อคั่วมันจะไหม้ อ๋อเข้าใจแล้วอย่างเงี้ย2ถุงพอแล้วบอกแล้วทั้งสวยทั้งใจดีนะครับก็คือคุณน้ำฟ้านะครับพี่น้ำฟ้าโอ้ไม่ได้เจอแกนานแล้วนะครับผมบอกได้เลยต่อไปก็วัตถุดิบครับเป็นน้ำตาลไอ้พวกนี้มันอ๋อกะทิเราทำเองนี่221ชีวิตต้องได้กินทุกคนนะถ้าไม่ได้กินก็คือต้องได้กินต้องบอกมะพร้าวต่ออีกนะครับ EP นี้ไม่จบง่ายๆนะครับก็คือทำบุญก็ต้องเหนื่อยไม่ใช่ว่าเอาเงินซื้ออย่างเดียวไม่ใช่ต้องได้ลงแรงจะได้รู้อันนี้นี่คนนี้นี่ปักหลักนี่อยู่บ้านหมอปลาแล้ว
นี่มารอบสองมาช่วยงานด้วยมาเป็นจิตอาสาด้วย
อ๋อเขาปกติอยู่ที่จังหวัดไหนนะจำไม่ได้ละ
ขอนแก่น
อ๋อขอนแก่นแล้วนั่งรถจากนู้นมาอยู่นี่เลย
สาวขอนแก่น
อ่ะแล้วทิ้งแฟนจากนู้นทำไงเนี่ยคันนี้ก็ต้องโสดแล้วเอาแล้วโสดแล้วติดต่อได้นะครับคนนี้โสดนะครับคนนี้ก็โสดคนนี้นี่300ทำได้ทุกอย่าง นี่2,500พี่ฟ้าไม่ได้พี่ฟ้าต้องขายที่ที่ดินมาไม่ได้เดี๋ยวหมอปลากระทืบเอา
สองคนนั้นผู้หญิงชื่ออะไรสวยมาก
เมียเก่าผมคนนั้นอ่ะ ครับผม เดี๋ยวของขึ้นรถแล้วก็อย่าไปเจอไปที่มะพร้าวอะไรที่บ้านอะไรนะโอ้วุ่นวาย
ค่ะเดี๋ยวไปขูดมะพร้าวกันต่อเดี๋ยวปอกมะพร้าวต่อแล้วไปขูดมะพร้าวต่อเลย
โอเค แค่นี้แหละ let's go เฮ้ย ซ้อมเสร็จแล้วเหรอ โอ้จบแล้วจะมาช่วยทำซะหน่อยเสร็จแล้วเมื่อกี้ไปแมคโครมานะครับน้องๆโอ้ย เดี๋ยวขูดมะพร้าวใช่ปะ
เอาคุณพระเนี่ย
นี่อันนี้น้องชายหมอปลานะครับ EP นี้เอาแบบแค่เลี้ยงฉลองก่อน EP หน้าเดี๋ยวพาพ่อหมอปลายกล้อ
แล้วแต่
เดี๋ยวรู้เลยตายแล้วไปไหนยอดจริงนี่มีอันนี้ด้วย กินเปล่ามีเปล่ามีไหมมีลูกมี
ไม่มีแล้ว
มีไหม เขาเรียกว่าแจ่วใช่ปะปอกโคตรไวเลยเย็ดเข้ปอกไวมากอันนี้นะขั้นตอนที่อะไรไม่รู้เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับกำลังผ่าใช่ปะนี่ยายอายุเท่าไหร่ครับ
ยายอายุ64
เย็ดเค เฮ้ยยามาฮ่าต้องเข้ากูแล้วอย่าบิวะอันนี้คันนี้ตั้งแต่ EP ที่แล้วนะยังอยู่นี่อยู่นะครับน้องๆยังไม่พังอีกนะครับถ้ามาอยู่ที่กูนี่พังตั้งนานแล้วนะครับเฮ้ยก่อนจะรอนี้ยกล้อ WR โชว์พวกนี้หน่อยวะมาพอมาถึงปุ๊บกลับบ้านปั๊บเลยโหกระแจกกระจายหมดเลยรังเกียจแล้วคุณมาทำอะไรครับเนี่ยอ๋อมาจากวันเกิดผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเลี้ยงสยองอ่ะมันวันเดียวมันไม่เสร็จไงพี่มันต้องทำ2 วันคืนนี้ก็เดี๋ยวก็นอนอย่างเงี้ยเดี๋ยวหาแม่บงแม่บ้านตรงนี้เอาดิเนี่ยแถวเนี้ยเยอะแยะ ปอนทำอะไรวะอ้าวใช่เหรอขึ้นบ้านแล้วเหรอแล้วมึงทำอะไรต้มน้ำท่อมสุดว่ะไปเอาใบจากไหนข้างหลังน่ะเหรอมาหาพ่อหมอปลาหน่อยเฮ้ยขึ้นบ้านละจบแล้วเด็กเขาไม่อยู่ข้างล่างนะอยู่ข้างบนแล้วจบแล้วมากวนตีนพ่อหมอปลาหน่อยโอ้จบแล้วพ่ออันนี้พ่อหมอปลาเนาะพ่อว่างเปล่าเอารถมอเตอร์ไซค์มาให้พ่อยกล้อแล้วเนี่ยอันนี้พ่อหมอปลานะครับน้องๆผมบอกได้เลยพ่อยกไม่ได้ให้ยกได้แต่ขาอย่างเดียวเหรอ
ยกขาอย่างเดียว
โอ้จบแล้ว
ไม่เคยแตะเลยรถเครื่องอ่ะจักรยานเป็นอย่างเดียว
โอ้ปั่นจักรยานยกล้อโชว์หน่อยพ่อ โชว์ skill หน่อยดิพ่อโชว์หน่อย
โอ้โชว์จักรยานยกล้อ
พันปั่นจากขี่จักรยานโชว์หน่อยพ่อเร็ว พ่อต้องโชว์นี่ยกขึ้นเลยนะโอ้เหมือนหมอปลาเป๊ะเลยอ่ะโอ้แน่นอนอ่ะให้เด็กๆดูหน่อยอันนี้นะน้องนะครับผมบอกได้เลยนะก่อนที่จะไปทำมะพร้าวนะนี่พ่อหมอปลาของแท้นะครับไม่ได้โกหกดูการสรุปสรีระเหมือนกันหมดนะครับแต่หัวไม่โล้นเหมือนหมอปลานะผมบอกไว้ก่อนนะแต่พ่อยังไงก็หล่อกว่าที่พ่อแท้ๆนะดูดิหน้าเข้มเลยอ่ะนี่เมียเยอะใช่ไหมครับพ่อ
เมียมีคนเดียว
นี
ตาย่ไป28 ปีแล้วยังไม่เคยเห็นของใครอีกเลย
นี่ ตอนนี้ยังซิงอยู่ใช่ปะ
ยังซิ่งโสดซิ่งโอ
ปก้ติอ๋อมอไซค์ขี่ไม่เป็น
ไม่เป็นอ่ะ
พ่อโชว์ step ขี่รถจักรยานเนี่ยแบบวัยรุ่นเราขี่ยังไงสมัยนี้
วัยรุ่นเขาขี่
พ่อยกได้อยู่เหรอจักรยานอ่ะพ่อยกได้เหรอ
ยกล้อเหรอโอ้ไม่ได้
ยกได้เหรอ เฮ้ยถามจริงพ่อยกได้เอาแล้วพ่อลองขี่โชว์หน่อยนี่มาดูคนแก่ขี่มอไซค์ไงอ๋อไม่ใช่คนแก่เหรอวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น
แก วัยรุ่น
วัยรุ่น
ลองไปเรียกลุงแล้วไม่พูดด้วยหรอก
นี่เดี๋ยวพี่ได้ปะหรือว่าเรียกน้อง
ใช่ใช่ เรียกพี่
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรนะ
เพิ่ม
เพิ่มพี่เพิ่มพี่เพิ่มนี่พี่เพิ่มปั่นจักรยานโชว์หน่อยพี่เพิ่ม
ถึงตัวจะดำจะนำตะกุลมันช่วยไว้
นี่ โดนว่ะโดนแน่นอน
ยังขี่ไปวนที่ศาลา
นี่เดี๋ยวพี่เพิ่มโชว์นะเดี๋ยวพี่เพิ่มโชว์ปล่อยมือโชว์ด้วยพี่เพียบ นี่เอาปล่อยยาวๆดิพี่เพิ่มปล่อยยาวๆนี่นี่ สุดยอดจริงว่ะโอ้ยพี่เพิ่มแน่นอนว่ะขอบคุณมากครับพี่เพิ่มเป็นไงพ่อขนาดนี้นะครับอย่าลูกขนาดไหนนะครับหมอปลายังไม่รู้ครับมาถ่ายพ่อครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันเลยเต็มระบบขนาดไหน let's go มีเวอร์นะครับไม่เอานะไม่เอาไม่เอานะไม่เอาเลือดนะไม่เอาเลือดลงไปในนั้นนะไม่เอาเลือดนะไม่เอาเลือดนะไม่อยากได้เลือดลงในแม่น้ำมะพร้าวอ่ะไม่เอา
หนุ่ยอย่ามองเลยอย่ามองเลยเด็กยังไม่เข้ามือ โอ้ สิ่งออกมาเรียมเรียมก็ดีมากว่ะ
โอเคนะครับน้องๆตอนนี้ก็รอหมอปลามาผสมส่วนผสมก็ คือผมรอตั้งนานแล้วไม่มาสักทีนะมืดจนมืดอีกแล้วก็คือต้องทำ2 วันนะครับทำไอติม2 วันเหรอหมอปลาผมถามหน่อยดิ
3 วัน
3 วันเลย
แล้วแต่อารมณ์ไง
ทำให้ใครแดกครับ
ทำให้มึงแดกไอ้เบิร์ต
อันนี้เป็นวันเกิดผมนะแต่ผมยังไม่ได้บอกหมอปลานะวันเกิดผม25
เอาพ่อ มา
พฤศจิกายนนะก็ทำเลี้ยง
เราทำกันคืนนี้ก็คือ24 พฤศจิกายนนะเอาอะไรมาคน
ใช่ อันนี้วันเกิดผม ผมจ่ายไป 5,000 แต่ต้องกินหมดทั้ง200 ชีวิตนะพอปะ
แล้วก็ พอ
เอาไม่พอนะอาจจะมืดอาจจะแสงไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะเพราะหมอปลามาดึกเกินเตรียมพร้อมไปหมดแล้วอ่ะทีมงานเราอ่ะแน่นอนอ่ะ
แล้วหัวหาง ไหนหาง
นี่มันหัวหรือหาง
เฮ้ยโอ้โหคันโคตรไวเลยพี่คันเองเหรอโอเคคันโคตรไวอ่ะ
ใช่เหรอนี่หัวเหรอ
อ้าวพวกมึงไม่รู้กันแล้วไอสัตว์หัวหาง
เอาหม้อมา
อันนี้มันจะได้ไอติมกี่ถ้วยอ่ะ
3 ปัน
3 ปั่นเหรอแต่อันนี้เงินในจำนวน 5,000 แต่ได้เยอะกว่าที่เราไปสั่งเขาทำใช่ปะเยอะกว่าใช่ปะคุ้มกว่า
เยอะกว่าหลายเท่ามากเอาแป้งอยู่ไหนแป้งมันมา
เร็วๆดิหมอโอ้มัวแต่โทรศัพท์ว่ะเฮ้ยแป้งมันอ่ะ
ครีมเทียมอยู่ไหนครีมเทียม
ผมก็ขอส่วนบุญส่วนกุศลนะครับแบ่งให้แบบพวกแบบโรงทานเนาะของหมอปลาก็มาทำไอติมแต่ถ้าเลี้ยงข้าวผมไม่ไหวตังค์ผมก็ไม่ค่อยมีคนมันจะรวยก็คือตอนนี้คนมันจะจนเนาะถ้าไม่ได้หมอปลานี่แย่เลยนะแล้วโกบอยคนนึงโกบอยตอนแรกเพื่อนไอ้น้องชายคุณใช่ไหมโกบอย
ครีมเทียม ไม่ใช่พ่
พ่อ
อ
<laughs> โกบอยเป็นพ่อเหรอ
ครีมเทียมอยู่ไหนไปถามเขาที่ครีมเทียมกับแป้งมันน่ะครีมเทียมกับแป้งมันนั่นรสชาติ
อ๋อมันมีสูตรอย่างนี้เหรอ
นมก็ต้องใช่แป้งมันเอานมมาใส่มาสี่กระป๋องมา
แล้วอะไรเอานมก่อนนะ
นู่นน่ะนมอีกสี่
เจาะไงอะพี่มีเจาะปะ ตลกแล้วขอยืมหัวเจาะได้ปะหมอป้าผมขอยืมหัวเจาะได้ปะ
เอาเลยพาไปหาหมอเอง
เอา อ๋อเดี๋ยวนี่รู้คนนี้รู้อ่ะแน่นอนว่ะ อันนี้น้องชายเขานะอันนี้พี่
ไม่คนนี้พ่อเย็ดมาทีหลัง
อ๋อพ่อเย็นมาที่หลังเมื่อกี้พ่อคุณน่ะตอนที่ผมไปถ่ายโอ้โหจะยกล้อจักรยานปล่อยมือโชว์เลยนะเขาบอกเย็ด
พอดีละฟันปลอมหักหมด
เขาบอกว่าไม่มีลูกสักทีเหี้ยสู้กูไม่ได้เขาบอกเงี้ยผมบอกงงเลยโหว่าลูกขนาดนี้เลยเหรออันนี้เรื่องจริงเดี๋ยวไปดูในคลิปได้เลย
อ๋อ เฮ้ยเพื่อนกันพ่อลูกเพื่อนกันเพราะว่าเขาเย็ดแม่ผมอยู่อะ
รอเพื่อนกัน แต่เมื่อกี้ผมไม่ให้เกียรตินะถ้าเป็นรุ่นเดียวกันผมตบคว่ำยกจักรยานเลยนะ
เอาอะไรเหี้ยเรือปลาไม่ใส่มึงนี่เหี้ยสมชื่อจริงเบิร์ดมึงอะ
วันนี้เฮียไม่วันว่างๆปกติงานนี้ต้องมีกอบบอยนะกอบบอยไม่อยู่อะมัวจะอยู่ในคุกอย่างเดียวเลยกอบบอยกูอ่ะแล้วนี่จะรู้เหรอว่าหวานไม่หวาน
ไม่เดี๋ยวเราชิมเบิร์ด
อ๋อชิมในนี้ได้เลยใช่ปะ
ใช่
กะเพราไม่เสียจริงๆอ่ะเฮ้ยมันไม่เกี่ยวเนี่ยว่ามันทำเสร็จแล้วนี่ใช่ปะ
ใช่เราแป้งมาอยู่ไหนมายัง
แป้งมันอ่ะไปเอาไปยัง
เฮ้ยแกะเลยแกะเลยแกะเลย
อันนี้อะไรนมใช่ปะไอ้นี่เริ่มอันนี้แล้วสติเริ่มดีแล้วใช่ปะ EP ที่แล้วแดกพึ่ง
อันนี้หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
ไม่ได้แล้วไม่มีแล้ว EP นี้แดกพึ่งไม่ได้แล้ว
ไม่มีแล้ว
มันจะหวานไม่รู้จะหวานยังไงแล้วเนี่ย
ยังเบิร์ด
ไม่ใช่จะใส่แป้งมันเพื่ออะไรอ่ะผมไม่เข้าใจให้มันเหนียวเหรอ
ใช่โอ้ยกว่าจะได้กินเนี่ยไม่ได้เรื่องง่ายนะเบิร์ดอ่ะเดี๋ยวมันต้องปั่นอีกอ่ะ
ใช่
แดกแล้วไอ้สัตว์แดกก่อนอีกเมือง
เฮ้ยแต่เขาซื้ออันนี้นะหมออะไรนะหมออะไรนะที่มาเมื่อกี้
โอเคแล้ว
หมอเกตซื้อไอ้อันนี้มาให้ซ่ามาให้วางไว้หลังรถแต่ลืมแล้วไอ้เหี้ยเอกคุมแดกไปแล้วมั้งไอ้สัส ลืมเลยเพิ่งนึกขึ้นได้โอเคตรงนี้ก็ปุ๊บขั้นตอนแล้วเดี๋ยวเรามาเจออันนี้เสร็จแล้วยังก็ทิ้งไว้เลยใช่ปะ
เดี๋ยวรอ ไม่ทิ้งเดี๋ยวต้องปั่นเองต้องปั่นดูก่อนให้เองปั่นก่อน
ปั่นแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องปั่นอีกรอบเหรอปั่นไว้
ไม่ มึงเตรียมเครื่องปั่นทั้งหมดยังอ่ะไม่ใช่ตัวเครื่องอยู่ไหนอ่ะ
ดูเครื่องปั่นกัน ต้องปั่นใส่น้ำแข็งในนี้เหรอ
ใช่ใช่
อ้าวแล้วไม่ปั่นพรุ่งนี้อ่ะ
ไม่ได้มันต้องให้มันแข็งไงอยู่ไหนเปล่า
อ๋อต้องให้แข็งวันนี้ก่อนนะครับพรุ่งนี้ค่อยกินได้นะน้องๆใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับอย่าลืมไปติดตามหมอปลาแฟมิลี่แล้วก็เพจหมอปลาแฟมิลี่แล้วก็ Facebook หมอปลาแล้วก็ ไอเฟซบุ๊กพี่น้ำฟ้าก็ขอบคุณมากนะครับนี่ก็ไม่มีอะไรมากมายนะเงิน 5,000 บาทจะดูได้ว่าคนดูเท่าไหร่นะเงิน
น้องไอ้ตัวปั่นอยู่ไหนไม่เห็นมาล่ะ
5,000 เป็นงานวันเกิดผมนะครับวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้นะผมก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก็ไม่เคยเลี้ยงอะไรก็ทำบุญไปเนาะก็ขออย่างนี้ใครดูจะดูก็ดูนะไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้ว่ากันว่าคลิปนี้อย่างนี้ใครจะดูก็ดูไม่ดูไม่เป็นไร
ใช่เราอุตส่าห์ทำดีไม่มีคนดูไอ้ตั้งใจ
ส่วนมากจะไม่มีใครดู ถ้าทำให้เหี้ยแบบยกล้อทิ้งดู
อ่า
เป็นกระทืบผมไม่ตบเนี่ยถ้าทำคลิปตบหัวหมอปลาอย่างเงี้ยทำคลิปเงี้ยคนดู
เออ
ผมงงมากเลยโอเคเดี๋ยวไปเจอกันเลย
อ่า
let's go
เอาอะไรมาตักเอาหม้อมาเอาอะไรมาตักก่อนจะบ้าตายแดกจนหงอยงอกอะไรยังโง่ยิบหายเลยไปพูดไปเอา
โคตรโง่เลยใช่ไหม ไปเอาถังมาตัก อันนี้ทำตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้โหจบแล้ว
หม้อมา ไม่ใช่หม้อมึงไอ้เหี้ยหม้อลงครัวมันเข้าใจว่าต้องเป็นหม้อมันพวกเนี้ย
อันนี้ก็กำลังจะแจกจ่ายนะกำลังจะด่าไม่ได้จ่ายจำหน่ายกำลังจำหน่ายอยู่
จะด่า ข้างบนมันไม่หวาน
ใช่
มันอยู่ล่าง เพราะว่าไอติมมันเยอะไงปกติมันอยู่ล่างไง
ใช่มันต้องแข็งอยู่ข้างล่างข้างบนมันนิ่มไงเอ๊ะมึงทำตั้งนานแล้วทำไมลืมกันวะ
โง่ไง
แล้วนี่จะทำที่ตำหนักอีกรอบเหรอเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่อันนี้ไม่ตำหนัก
ฮะ
อันนี้แค่วางอันนี้โกบอยไงลูกพี่คุณมาให้ไง
ทำบ้านไหน อ๋อโกบอยขายใช่ไหมไม่ให้ฟรี
คนอย่างเขาให้
ใช่เหรอ
ใช่อันนี้
ตามจริง
ใช่
เฮ้ยโหเป็นแสนนะเนี่ยตู้นี่หลายหมื่นนะเนี่ยแล้วนี่มีกระจกด้วยออลิเวตด้วยมีแอร์ด้วยมีแอร์ติดไปด้วยครับโกบอยนี่แม่งสุดอ๋อทำแบบใครมาก็กิน
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
อ๋อถ่ายคลิปเย็ดเคโกบอยสุดว่ะโอ้นี่ยาวไปนู่นเลยเหรอเย็ดเคตู้เดียวขับเป็นห้องได้เลยเนี่ยซดก่อนซดโชว์หน่อยดิ
โช
เออไอติมเขาต้องซดอย่างนี้ เฮียไอติมเขาเป็นไอติมเขาซดกันเหรอวะมี รุ่นใหม่หมอปลา
ไม่ใช่มันใส่เยอะเกิน
เนี่ยข้างล่างมันเริ่มแข็งแล้ว
ไอ้คนปั่นน่ะ
ขอบมันแข็งไงป่ะ
มึงหวงแต่บ้าคอนเทนต์ถ่ายกันใช่ไหม
ใช่อย่าไปขัดเขานะคนนี้อย่าไปขัดเขาใช่ป่ะขัดไม่ได้ใช่ป่ะขัดไม่ได้ใช่ป่ะกินไอติมแบบไม่ต้องเคี้ยวดิมึงอย่าเพิ่งกินถั่วเลยกินแบบไม่ต้องเคี้ยวอ่ะอย่าต้องถั่วดิเฮ้ยไม่ต้องเคี้ยวจริงว่ะ
บาป้อนนี่บาป้อนเอา
ปั้วเลยปั้วบาปั้วเลยบาปั้วเลย
เฮ้ยให้บาป้อน
เพื่อนกันมึงจำไม่ได้เหรอวะเออให้ป้อนกันดิ เพื่อนกันน่ะไม่ใช่มันเป็นคู่อริกันป้อนกันจะเป็นไรอ่ะเออ
เราต้องป้อนมึงกวนตีน เอากินนะเพื่อนรักเพื่อนนะ
เพื่อนรักเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนเออ แลกกันแลกกันแลกกันเออปอกอันบอกปอกหัวมันอ่ะบอกให้ปอกหัวเองนะมึงจะไปไหนเนี่ยมึงก็มาใกล้ๆเดี๋ยวเออคู่เดือดคู่เดือด
มึงบอกหัวกูดีกว่า
น้อยใจแล้วน้อยใจแล้วเดี๋ยวจะปิดคลิปละไม่ต้องมีอะไรมากมายถ่ายแบบไม่มีไร้สาระอะไร
คลิปอะไรมา
ก็ขอบคุณมากนะครับหมอปลาที่แบบ
ก็สุขสันต์วันเกิดไอ้เบิร์ดวันว่างๆขอให้มึงว่างงานอีกต่อไปนะ
ใช่ว่างทุกวันนี้ก็ว่างแล้วว่างตลอดเลย
แล้วก็ทำตัวให้เหี้ย
ให้เหี้ยกว่าเดิม
รักษาสภาพไว้
ใช่รักษาสภาพที่เหี้ยอย่างนี้ไปตลอด
ใช่
ใช่ป่ะ
เพราะเราเป็นคนดีไม่ได้เพราะคลิปดีๆกูเชื่อว่าคลิปนี้ไม่มีคนดูหรอก
ใช่ ไม่มีอยู่แล้ว
เพราะมึงทำดีไง
ใช่
แต่ถ้ามึงทำเหี้ยปั๊บคนดูเต็ม
คนดูใช่ <laughs> คนมันเป็นอย่างนี้จริงๆเออ
ว่าคนแชร์กดไลค์คลิปเหี้ยของไอ้เบิร์ดด้วยคลิปดีๆไม่ต้องไปดูไม่มัน
ใช่ใช่
เพราะชีวิตมันคิดแต่ทำเหี้ย
แต่ถ้าคลิปเผาบ้านเผาอะไรหมอปลาแม่งผมว่าคนน่าจะดูว่ะ
กูไม่เอาอ่ะกูว่ามันไม่คุ้มกับยอดวิวที่ได้ไอ้เหี้ยจากการสร้างเพจกูไม่เอา
เอาหน้าคนดูนะ <laughs> ผมว่าเผาเนี่ย
โอเค สุขสันต์วันเกิดเบิร์ดวันว่างๆครับ
โอ เคไปละ let's go
ไอสัตว์ไอพวกสถุนหมา